เป็นเพราะฉันต้องการแค่เธอเท่านั้น
สวัสดีครับ วันนี้นะครับกับหมอนายนะฮะ
แค่เธอคนเดียวเท่านั้
ดูดวงแรนดอมครับกับไพ่ทารอตนะครับ
น ฉัน เธอไว้ข้างกาย
มาดูดวงเรื่อง ความรักกันนะครับวันนี้เนาะ
ไม่มีทางอื่นเพราะฉันรักเธอคนเดียวเท่านั้นมีเพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้น
ความรักของคุณนะครับ จะเป็นอย่างไรนะมาดูดวงกันครับ
ไม่มีวันจะปล่อย
คนที่เราแอบชอบนะครับรู้สึกอย่างไรกับเรานะฮะคนที่เราแอบชอบรู้สึกยังไงกับเรานะครับ
เพราะฉันยังชอบที่เธอเป็นเธอรอยยิ้มของเธอที่เคยให้กันยังชัดเจน
คนที่เราแอบชอบรู้สึกอย่างไรกับเรานะครับ
ใจ เรื่อยมา
ใบที่หนึ่งมา ใบที่สองครับ
ฉันตัวไม่ได้จะไม่ต้องคิดไปได้พอได้เพื่อได้ไหมเพราะว่าฉันคิดดีแล้วก็จะคิดดีแล้วไม่อยากมีเธอร่วมทางสักเธอ
ใบที่สามครับ ไพ่บอกมาว่านะครับคนที่เราแอบชอบนะครับเป็นไพ่ The Sun นะไพ่ The Sun ขึ้นมานี่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในความรักครั้งนี้ของคุณนะครับ เขามีใจให้คุณบ้างนะครับแต่ทีนี้ เขายังไม่มั่นใจนะครับว่าเราเนี่ยชอบเขาเนี่ยครับการทำดีกับเขานะครับหรือหวังดีกับเขานะครับหรือการแสดงออกของเรานะฮะ ดูเหมือนมันยังไม่ชัดเจนนะครับดูทำทีเล่นทีจริงนะครับ ส่วนเขาเองนะครับเขาค่อนข้างที่จะเห็นคุณเป็นอันดับหนึ่งนะครับหรือ number one นะครับในตอนนี้นะฮะเพราะว่า คุณอาจจะเป็นคนที่เข้าหาเขานะครับเข้าหาเขาดูแลเขานะครับหรือช่วยเขาได้ในเรื่องต่างๆนะฮะ ส่วนตัวเขาเองก็มีความสุขนะครับที่ได้อยู่กับคุณได้อยู่ใกล้คุณนะครับ มาดูไพ่ขยายกันนะ ว่าเขารู้สึกยังไงนะ ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้กับคุณนะครับ ครับ ที่เขารู้สึกแบบนี้กับคุณนะที่เขารู้สึกดีกับคุณรู้สึกถูกใจคุณนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนเป็นฝ่ายนะครับที่คอยดูแลนะครับคอยช่วยเหลือเขานะครับคอย เห็นเขาอยู่ตลอดเวลานะครับและเวลาเขามีปัญหาอะไรนะครับสิ่งที่เขาคิดถึงคนแรกก็คือคุณนะฮะ เวลาเขา มีอารมณ์ที่ไม่ปกตินะครับหรือถูก ใครว่าถูกใครด่าหรือถูกหัวหน้าบ่นนะครับ คนแรกที่เขาเห็นคือใครครับคุณนะเขาเห็นคุณเป็นคนแรกนะครับและคุณก็คือทางออกทาง ใจของเขานะครับเขาเอาใจมาจับจดที่คุณแล้วเขาจะรู้สึกดีนะครับรู้สึกแฮปปี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกดีกับคุณนะครับ ไพ่ใบสรุปออกมาครับ เป็น Eight นะครับ Eight of Pentacle นะครับ Pentacle นะ Eight of Pentacle นะครับไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ระหว่างคุณกับเขานะครับ ถ้าคุณบอกว่าหนูจะไปต่อนะครับ หรือผมจะไปต่อนะครับ หมอนายแนะนำว่า ให้สานความสัมพันธ์ ให้มากกว่านี้ได้นะครับ ฟันธงได้เลยนะครับ ว่าได้นะครับ เขาก็ โอเคกับคุณพอสมควรนะครับ ส่วนคุณเองก็โอเคกับเขาไม่น้อยนะฮะ จัดไปครับ